จ้า
รวยรวยรวยงวดนี้
รวยรวยงวดนี้รวย
รวยรวยงวดนี้รวย
เออ
<laughs>
รวยรวยรวย
อืม <laughs> นี่ฮะรวยรวยครับรวยรวยครับรวยรวยครับ
เห็นเหมือนผมเห็นไหมฮะ ก็ได้แล้วในส่วนของธูปเสี่ยงทายนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยคนที่ถูกลอตเตอรี่ เลขท้ายสองตัวสี่ศูนย์ สี่สิบใบเขาเสี่ยงทายได้ สองศูนย์หนึ่ง นะวันนี้เราก็มาเสี่ยงทายก็ได้สามหกนะ เห็นสามหกแต่ว่าเหมือนเลขหนึ่งกับเลขสี่ข้างล่าง
แต่ตัว ตัวข้างล่างไม่เต็ม
ตัวไม่เต็มมาไม่เต็ม
ได้ครึ่งหนึ่ง ได้ครึ่งหนึ่ง
ยังไม่ถึงวันละมั้ง
ยังไม่ถึงวันเนาะเดี๋ยวอีกถึงใกล้ๆวันมาอีกทีฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใกล้ๆวัน
เดี๋ยวใกล้ๆวันผมมาอีกทีนะครับ
โอเคครับ
ตอนนี้ก็ นำเลิกนำน้องธนิน
แผ่นดิน <laughs> น้องแผ่นดินเขาว่า
น้องแผ่นดินหวยจะออกเลขไหนลูกชี้หน่อย
โน ชี้เลย
โอ้
อ๋อ
ชี้มอมาฮะ
มาแน่
มาแน่มอมา
<laughs>
โอ้ยมันมันล้มมันล้ม
ไม่เป็นไรครับขออะไรได้จุดแล้วเนาะยายขอโชคแล้ว
ไปทางนู้น
โอ้ยเปิดเปิดตา
โอ้ เอออย่ามาบอก
เอายายยายขอไมค์ขอพรไหมพูดแน่
จ้าถูกแม่นางเขาก็นี่จะที่จะสร้างจะขึ้นจะสร้างจะอะไรพออุ้ยก็ดีเด้อมานี่เพิ่นเจ้าสิมาขอตัวขอลาบนำ ขอให้ลูกขอให้คุณได้รับรับด้วยอยู่นี่ ก็ได้รับไม่ด้วยก็ได้ สร้างน้ำทำบุญน้ำไปต่อหน้าไปเด้อพ่อเอ้ย
ปากนี่นั่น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 กระถางประเทศนี่ปากอยู่เออ
แก้ว
เอออ่า
ลมค่อนข้างแรงเกี่ยวข้าวเสร็จพอดีเนาะ
นี่นี่ลูกสาวก็มาแล้วเด้อนี่เลยพ่ออุ้ยเอ้ยลูกสาว
จ้า
ลูกสาวก็มาแล้ว
ก็มาละลูกสาวก็มาฮอดแล้วได้นี่
ป้าอะไรนะครับลูกสาวชื่อป้าอะไร
โว้ยจะไปลง ยูทูบ ฟังใด
อ่า <laughs> สุรินทร์ทีวีครับ
บอกคือเพิ่นกับว่าจิตไปนี่น่ะ
เออบอกซื้ออย่างนั้น
คือเจ้านั่นตี
เอาแต่ บอกคอยนะคอยคอยซื้อสุยคอยไม่ได้คอยซื้อคอยบ่เปาะ
เออ
อ๋อป้าสุยวันนี้ป้า
คุณ ป้าซุย
ป้า
สุย
อย่าไปจับนะ
สุยป้า
สุยสุย
ลูกนะ
สุยป้า
ป้าสุย
สุย
สุย
นะป้าสุย
อ่ะลงมาลงมาลูก
มันล่มกับทาง
อย่าไปโดนจอม
ป้าสุยลูก
มันถอมันจุดได้แล้วมันจุดถูก
ปลวกน้อย
เป็นเจ้าของที่นาตรงนี้นะฮะ
ได้แล้ว
ดีครับ
มันเชื่อป้าคุย
อืม
อืม
ได้ยินข่าวว่าเขาถูกใช่ไหมคุณแม่เมื่อกี้
จ้าก็ถูก
บางนึงเขาก็ว่าเขา
สี่สิบใบ
เพราะว่าสั่นเลยนั่นร้านท้ามร้านค้า
ใช่ครับ
ร้านค้า
คือคือไปถาม ป้าอ้อยป้าอ้อยบอกว่าเขาถูกสี่สิบใบ
อืม
เลขสี่ศูนย์นี่แหละ อ่าตอนนี้สรสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์ออกไปแล้วนะฮะ เหลือศูนย์เจ็ด หนึ่งสามหนึ่งสามก็เป็นเลขมงคลนะ
ถามหา
สามเจ็ดนะสองหกฝั่งทางนู้นสองแปดใช่ไหม
จ้า
อ่าฝั่งทางนู้นเป็นเลขสองกับเลขแปด
สามแปด
อืม อ๋อฝั่งตรงนี้เป็นเลขสองกับเลขแปด
เขามาเห็นเป็นเลขสามแปดนะ
หามลงมา
อ๋อน่าจะเป็น น่าจะเป็นกุมารนะ กุมารชี้แล้ว
จะมากินน้ำแดงโอ้ยยัง
หาม
กุมาร
ไม่ได้เปิดน้ำ
ลงมาหามลงมา
จะมากินน้ำแดง
แดงเลย คุณยายเปิดน้ำแดง
ลงมาลูก
เอาเปิด
หน่อย
น้ำแดงกินแล้ว
น้ำแดงด้วยครับคุณยาย
เอาให้ให้ตัวเล็กด้วยเอาตัวเล็กกิน
ให้ตัวเล็กเลย
น้ำแดงเอาไหมน้ำแดงขวดหนึ่งเอาตัวเล็กกินขวดหนึ่ง เอาละครับต้อง
อ้าวถวายขวดหนึ่งให้น้ำแดง
ถวายไอ้น้ำ
เอา
กุมาร
แดงเอาเอากิน
หามกินปะ เอาไหม
กิน
บอกกินเพราะว่า
เอากุมารไม่กินนะ อ่า
<laughs> หามกินเถอะล่ะ
ถวายน้ำแดงกุมารกุมารไม่กิน
ไป
เอาเลย
ตั้งดีๆกินเถอะล่ะน่ะน่ะน่ะกินเอา
อืม
มากินแบบน้อย
เอามาให้น้ำแดงก่อนแต่ถือมิโชคมิลาภเพิ่นค่อยให้กินก่อน
หามจะไปได้รถนะลูกรถนะ
ระวัง
ไอ้หนูไอ้หนูเลขจอกตัวไหนชี้สิจอกตัวไหน
เอาเลขจะออกตัวไหนลูก โอ้โห
นั่นนั่นไปสี่แตงสั้นละ
โอ้โห
สีแต่สอเสือมันจะศูนย์สิ้นหรือเปล่า
ชิน
โอ้
เอาชี้ตัวเลข
โอ้ยชี้แล้วชี้แล้วฮะศูนย์เจ็ดครับ
เอาชี้เป็นตัวเลขชี้เป็นตัวเลข
ตัวเล็กชี้ศูนย์เจ็ดครับ
ชี้เป็นตัวเลขเลยชี้ตัวเลขหน่อยเอาตัวเลขไหน
อ่า มันหมานเด้ออ๋อ
เอ้ย
เอาเลข
สี่ศูนย์
วัน
นั้นบ่
มันออกไปแล้วลูก
นี้มันมันออกออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
เอาใหม่ มันจะออกตัวเดิมบ่
ออกตัวกลับบ่
ฮะ
ครับว่าอือจังใดไม่พูดไม่เพราะพูดไม่เพราะ
สี่ศูนย์ศูนย์สี่เขาออกไปแล้วครับ
อ่ะออกไปแล้ว
มันจะออกตัวเดิมอีกอยู่บ่
ไม่มีตัวออกแล้ว
ออกไหม
ออกอยู่
ออก
อ๋อ
วาย ว่าแม่นออกจนจุนแล้วบ่
เออ เออศูนย์ศูนย์ก็มีโอกาสเนาะ
เออ
ตัวไหนตัวไหนชี้ไหมบางชี้ไหม
ตรงนี้
ชี้ไหม ไม่ไม่
อู้ยนั่นมันตัวรอ
ไม่เอาลูก
อืม
มันสิออกไงมันออกแล้วแต่ว่าน้องนึงเขาบอกชี้แม่แน่
อืม
เอองวดที่แล้วไม่ชี้แล้วลูก
มันออกจนจุน
ลูกก็เย็น
ว้า
อืม
อืม
น่ารักครับ
ที่หนึ่งบนกับที่หนึ่งข้างล่างกับที่หนึ่งพุ่นนะ
เออตัวเดียวกันสี่หนึ่งหนึ่งสี่มันนะ
ฝ่าย
ครับ
โอ
บ่วันหนึ่งหนึ่ง้กลายเป็นศูนย์ศูนย์กลาย
ปาด ซื้อ
เอาแล้ว
เป็นหนึ่งหนึ่ง
บ่
เอาแล้ว
กับศูนย์มันกับตัว
ถือซ้ำ
มัวมัว
เดียวฝ่ายบ่ตื้อฝ่ายบ่เอา
ผิดไปเม็ดเดียวผิดไปตัวเดียว
เอา ไม่เขาซื้อไม่เป็น
อ่า
หนึ่งกับศูนย์ตัวเดียวกัน
อ้าวหนึ่งกับศูนย์ตัวเดียวกันเหรอฮะ
ครับ
อืม
ตั้งแต่ก่อนบ่บ่เคยฝันเลยตั้งแต่มีคนมานี่เลย
คุณตาเคยเห็นอะไรไหมบริเวณ
แม่
ฝัน
หลักกิโลตรงนี้
อ๋อเริ่มฝันที่ตรงที่นา
แต่ก่อนบ่เคยฝัน
แม่เปิด
ของคุณแม่เอง
จ้าจ้า
แม่เปิด
ก็เลยเริ่มเริ่มฝันแล้วอืม
เริ่มฝัน
เชื่อในเรื่องวิญญาณมีจริงไหม
อยู่ตรงนู้นมันจะมีที่นานั้น
เออแต่ก่อนเขา
หัวไม่มีเลยเห็นเลยนะ
เออเห็นไม่มีหัวเลย
แต่ตรงนี้ตรงนั้นจะมีต้นเขาเรียกอะไรต้นต้นโบกเอิ
แล้ว
ต้นบกเออ
ญนะ
ครับ
แขวนเลยนะ
อืม
จะแขวนให้เห็นเลย
แต่เก่ามีแหละแถวแถวนี้มีผีแต่ก่อน
แล้วตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยสมัยแต่ก่อนเขาไม่เผาใช่ไหมศพเขาฝังอย่างเดียว
ไม่ไม่เผานี่ฟังอย่างเดียวนี่ตรง
ฝังฝัง
หนูหนูหนู
นี้ก็บะบัง
ตรงนี้ก็
หนูอย่า
ฝังตรงนั้น
อย่า
ไปเล่นลูก
อ๋อ
ไปจับอย่าไปจับอย่าไปจับลูกอย่าไปจับ
แล้วตรงนี้
แต่แต่เขาลงเบอร์อยู่ตรงนี้วัน
จุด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  จุดแย่
วันก่อน เพราะว่าแก
วันที่วันที่สามวันที่สามสิบเอ็ด
แกอยู่ข้างในตรงนั้นจะมีบ่อเขาขุดและถมไปเรื่อยแกเลยย้ายออกมาอยู่นี่
อืม ครับ อ๋อวิญญาณเขาเลยมามาสิงสถิต
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ในหลักกิโล
เดี๋ยวข่อย
มาอยู่นี่แต่ว่าขยับออก
ข่อยกลับบ้านก่อนข่อยสิมาลบมาเบิ่งทูปบัดนี้
เอาจะเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วรออุ้ยตัวแรกมาแล้วฮะ
ฮะ
อุ้ยตัวแรกมาสามชัดเลยฮะ
อ้าวเอาเลย
อุ้ยสามหกแล้วเว้ยเฮ้ย
ปู่ใส
อธิษฐานขอโชคขอลาภปู่อะไรนะ
มาแล้วครับ
ปู่
นี่แกแก
ปู่อะไรปู่
ยายอ้วย
ชื่ออะไรก็ไม่จำ
แกชื่ออะไร
ยายตาอ้วยตา
ไม่ได้แล้ว
เรา
อ้วย
แต่
ตากล้วย
ตาอวยครับตาอวยเหรอ
แต่เรียกแต่ผ้าขาว
ถ้าปู่อ้วยปู่อ้วย
อืม
อวย
โอ้ยชัดเจนเลยฮะสามหกครับ
โอ้ยปู่อ้วยแล้วจะให้ลูกให้หลานเว้
สามหก
บักหาม
ย
ตอนนี้เราได้สองตัวแล้ว
หมดไอ้หามหมดไอ้หามหมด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 
เอ้ยปู่ให้ปู่แล้วปู่ให้
เราได้สองตัวแล้วนะ เมื่อกี้คุณยายขอสองตัวหรือสามตัว
มาดูก่อนมาดู
มาดูมาดู
ในไฟแช็กโจ้หน่อย
นี่นี่
อ่าเอาละเว้ยอีกตัวหนึ่งสวยเนาะ
โอ้โห
อืม
ผู้เลขสวยเนาะ
มันเข้าสามสามด้วยไงแล้วแล้วตรงที่ตรงเนี้ยมันมีสามอยู่แล้วไง
โอ้ย ประกันมาแต่สายดี
อืม
อ่า
มัน
ตลาดบ่
ตรงนี้มันมีสามอยู่แล้วไง
มีสามเป็น หลักกิโลมีหนึ่งสาม
นี่ไปให้กินน้ำแดง
นี่ฮะเห็นไหมครับเริ่มมาขอโชคกันแล้ว
มีสามเจ็ดมีสองหก
กุมาร
ครับ
แล้วก็มีสองมีแปด
กินแล้วนะน้ำแดงกุมารกิน
เอาเลยกุมารกินเลยน้ำแดงนั่นไง <laughs> กุมารกินน้ำแดงแล้วรับแล้ว
กุมารกินน้ำแดงแล้วนะฮะ กุมารกินน้ำแดงรับแล้ว
ขึ้นมาจากไหนโอ้โห
เมื่อกี้เขาได้สี่สิบใบเนาะ
สี่สิบใบศรีสะเกษ
สี่สิบใบครับเขามาที่นี่เลย
เหรอ
ใช่
ครับ
สี่สิบใบอันไหนอ๋อสี่ศูนย์เหรอคะ
ครับสี่ศูนย์ ใช่ครับเต็มเต็มเลยใช่ครับอืม
นี่เขาเห็นตรงนี้อ่ะพี่ แล้วทีนี้เขามาจุดธูป
อ๋
แล้วขอต่อ
เขาก็เลยให้เรามา
อ
งวดอีก
จุดธูปดู
โอ้โห
เขาเข้ามาขอต่องวดเลยครับ
เนาะ
โอ้ชัดเลยชัด้
โอ ยชัดแจ๋วเลยมันโอ้โห
ชัดมากเลยอ่ะ
ชัดเลยเหรอ
สามหก
สามหกสวยมาก
เดี๋ยวต้องดูตัวสุดท้าย
หกสวยจริงๆเนาะ
เลขสวยเว้ย
เออสวยจริงๆเนาะ
เนาะ
สงสัยลงสงสัยหลวงปู่จะให้
สองงวดแล้วนะคุณพี่สามตั้งแต่ตั้งแต่สามแปด
อ่า ไม่ต้องสงสัยแหละปู่น่าจะให้จริงๆ
ตั้งแต่สามแปด ตั้งแต่สามแปดมาเสร็จมาสี่ศูนย์
เอา ขอขอให้รวย
เห็นเห็นเห็น
คืองวดแรกคือสามแปด
สามแปดเขาจะเห็นฝั่งโน้นสามแปด
งวดที่สองคือสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
งวดต่อไป เขามาจุดธูปได้
ยังไม่
สองศูนย์หนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
ได้สองศูนย์หนึ่งวันนี้เราจุดธูปเอง
เอาเอาขึ้นข้างบนข้างล่างสิเลขเขาไล่ขึ้นนะ
อ่า
ตอนเขาจุดเหมือนนั่นมันจากข้างบนลงมานี่ สองศูนย์หนึ่ง
อ่า
เหมือนนั่น
อืม สองศูนย์หนึ่ง
ตอนเราไล่ขึ้นไปกันหนึ่งศูนย์สองแบบนั้นแต่ว่าไล่ขึ้นไปสั้น
อ่า หนึ่งศูนย์สองไล่ขึ้นไล่ลงเนาะ
อืม
จ้า
เดี๋ยวจะมาดูวันนี้
ของเขาคนที่มีโชค
จ้าเข้ามาเหมือนนั่น หลายข้างล่างนี่ไม่หยั่งค่ะ
มีไหมสาม
เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะได้
ตัวได้แค่สองตัว
เขาให้สองตัวเลยบ่
สาม
ได้แค่สองตัว
ยังยัง
สองตัว
ยังมาท่าน
จะได้สามเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดเยอะ ยังมาท่านสุด
ไม่น่าจะมี
แม่จะหมดแล้ว
ยังไม่สุด
นั่นแหละตอนแรกเห็นเลขสามที่นี่มันผ่าออกไป
ผ่านแล้ว
เหมือนมีข้างล่างอีกนะคะนั่น
ครับเหมือนมีครับ
มาแล้วมา
ไหน
กำลัง
แล้ว
ไหนไหนไหน
ลุ้นอยู่ฮะ
สามตัวเลยเด้องวดนี้เด้อ
โอ้ยขึ้นมาแล้วสาม สามตัวแล้ว
อืมสามตัวเลยเด้องวดนี้
สามตัวจริงๆนะนี่
อ่าสามตัวอยู่ตรงไหน
นี่กำลังขึ้นมาอยู่เห็นสีเรืออะไรนั่นโผล่ขึ้นมาแล้วนั่น
เห็นบ่าว
นั่งนั่งนั่งเห็นแต่หัว
ขึ้นมาแล้ว
สามแต่สามผ่า
ฮะ
อืม
สามผา
ไม่ทูบมันจะ
ครึ่งหนึ่งเหรอ
ทูบมันจะเสี่ยงแล้วก็ต้องรีบถ่ายรูปไว้นะ
ต้องรีบถ่ายรูปไว้มันจะเสี่ยง
อ๋อใช่ไหม
ใช่ครับ
ออกแล้ว
มันจะ
คือเขาให้เฉพาะคนที่เห็น
เหรอ
อ๋อ
โอ้โห
อืมสามหกอะไรครับ
สี่หรือเปล่าคะ
สามหกสี่
อืม
เออนั่นคือสี่ได้น่ะ
ไม่เห็นหัวอยู่
หนึ่งไหม
เห็นหัวขึ้นมา
แหลมขึ้นอืม
เหมือนสี่เลย
หนึ่งไหมหนึ่งไหม
นี่ไอ้หนุ่มจะขึ้นไปไอ้หนุ่ม
หำนะ
หนึ่งหรือเปล่า
ฮะ
หนึ่งโอ้ยสุดแล้วสุดแล้ว
หนึ่ง
สุดยังสุดยัง
โอ้ยหนึ่งในนั่นน่ะ
สุดแล้วยังยัง
สาม หก
หนึ่ง
หนึ่งโชคดีทุกคนนะฮะ
แต่หนึ่งแล้วมันเป็นหัวอะไรก็
หนึ่ง
อืมเหมือน
ต้องดูดูเอา
เป็นหัวเดี๋ยว
ตัวเอเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเป็นมันไม่หมดเป็นสี่ก็ได้เด้อ
มัน
หัวยังไม่โผล่
หามาไปเมื่อไปเมื่อ
อ๋อหรือเขาจะชี้บอกว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันก็ซื้อไปว่าสามหกสาม
มือซื้อต้อง